ข้างนอกนะคะ
รู้ได้
มันจะใหญ่มากเลย
อันใหญ่เติบนี่เนาะ
อันใหญ่สุดเลยค่ะ อุ้ย อันใหญ่สุดก็ถือว่าลื่นอยู่นะ
นี่ไปก่อนเลยนะ ม้วนกับมือจะได้ เนี่ยแต่ที่เนี่ยเรายังรู้อยู่ว่าเดิมออกไปไกลอะ
นี่ออกมาแล้วค่ะทุกคน มาปอกพอได้ปอกจากเส้นใหญ่เสร็จปุ๊บเราก็มาปอกเส้นเล็กอีกรอบนึงนะคะ ทุกคน
ยาวไปไปเลยเนี่ย
สบายเลยนะคะ ทุกคน
แต่ว่า เส้นเหล็กนั้นเรามันเตี้ยแต่อะไรแต่ว่าเรามันเหล็กเกินเดียวเกมไม่ได้
ได้อยู่นะ โอเคอยู่นะ
เนี่ยเดี๋ยว
ก็ดีกว่าใช้มีดคัตเตอร์กรีดนะคะทุกคน